ยังแยกไม่ดีอยู่เลยค่ะ ในถังเศษอาหารยังมีกล่องโฟมอยู่เลยค่ะ ใช่ค่ะเหมือนกับว่าพนักงานยังไม่แยกยังแยกไม่เป็นค่ะ ว่าถังไหนเป็นถังเศษอาหาร ถังไหนเป็นถังขวดน้ำคือยังแยกไม่ยังแยกไม่ถูกกันค่ะ ถ้ามีตัวช่วยมาช่วยป้าก็จะดีมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรายมทูตโกกรีนแห่งเซเป้นะคะ วันนี้เราจะมาเป็นตัวช่วยทุกคนนะคะ แนะนำวิธีการแยกขยะว่าขยะเนี่ยมีกี่ประเภท มีอะไรบ้าง และก็แยกยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยค่ะ
งงใช่ไหม ยังงงอยู่ใช่ไหม วันนี้เราสองคนมาช่วยแล้ว แยกขยะง่ายนิดเดียว ขยะมีสองประเภทนะครับจำกันง่าย ๆ เลยก็คือขยะเปียกแล้วก็ขยะแห้งนะครับ เริ่มกันที่ขยะเปียกจะประกอบไปด้วยเศษอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ทานเหลือ ไม่ว่าจะเป็นขยะมูลฝอยต่างๆนะครับ รวมไปถึงภาชนะใส่อาหารกล่องโฟม ถุงแกงอะไรต่างๆ รวมไปถึงขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำอัดลมขวดน้ำเปล่า น้ำผลไม้ อะไรต่างๆ ก็เป็นขยะเปียกนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นขยะแห้ง
ค่ะ ส่วนขยะแห้งนะคะ ก็จำง่ายๆค่ะ มีแค่หนึ่งกระดาษนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดาษสำนักงานหรือว่าโพสต์อิทที่เราใช้กันอยู่ประจำนะคะ แล้วก็อันดับสองก็จะเป็นพลาสติกนะคะ เช่นซองขนมขบเคี้ยวหรือว่าถุงพลาสติกที่เราใส่อาหารมา ซึ่งขยะแห้งนะคะ ควรที่จะแห้งสนิทแล้วก็ไม่สัมผัสน้ำมาก่อนนะคะ
ต่อมาเราจะมาสาธิตการแยกเศษอาหารและภาชนะใส่อาหารกันนะครับ เริ่มจากเราควรที่จะเทเศษอาหารลงในถังอย่างระมัดระวัง ตามด้วยทิ้งภาชนะลงในถังใส่ภาชนะให้เรียบร้อย แล้วก็ขอย้ำนะครับว่าไม่ควรทิ้งภาชนะใส่อาหารลงไปในถังใส่เศษอาหารอย่างเด็ดขาดนะครับ วิธีการทิ้งขวดน้ำมีดังนี้นะครับ ควรที่จะดื่มน้ำให้หมดก่อนหรือเททิ้งก่อนที่จะทิ้งลงในถังนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทาง Sappe ของเราเนี่ยมีโครงการส่งพลาสติกกลับบ้าน ซึ่งเป็นโครงการของ ซี เอส อาร์ รายละเอียดของโครงการเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้คนที่เชี่ยวชาญในโครงการนี้มาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ นิวจาก ซี เอส อาร์ นะคะ โครงการส่งพลาสติกกลับบ้านนะคะ เป็นโครงการที่เขาต้องการที่จะนำพลาสติกเนี่ยกลับไปใช้หมุนเวียนให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ซึ่ง Sappe เรานะคะ ก็เป็นหนึ่งในจุด drop point ของโครงการค่ะ โดย Sappe เราจะเน้นในเรื่องของขวดพลาสติกเป็นหลักนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทางโครงการนะคะเขาก็มีแอปพลิเคชันให้เราสะสม point ทุกครั้งที่มีการทิ้งขวดพลาสติกด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะสะสม point แล้วก็นำ point ของเรานะคะ ไปแลกเป็นของรางวัลในแฟนเพจ Facebook ของโครงการด้วยค่ะ และเร็วๆนี้นะคะ โครงการก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ค่ะ เรามาดูวิธีการทิ้งกระดาษกันนะคะ ซึ่งกระดาษที่ทิ้งได้นะคะ เช่นกระดาษสำนักงานนะคะ หรือว่ากระดาษเหลือใช้ แต่เน้นย้ำนิดนึงนะคะว่าแก้วกาแฟกระดาษอะค่ะที่ใส่กาแฟที่เราเพิ่งทานเสร็จแล้วเนี่ย เราควรไปทิ้งใส่ถังไหนคะ ถังภาชนะใส่อาหารนะคะ แต่ถ้าเกิดแก้วกาแฟกระดาษเนี่ยมันแห้งสนิท เราสามารถทิ้งที่ถังขยะกระดาษได้ค่ะ ในส่วนของพลาสติกนะคะที่เราทิ้งได้นะคะ ก็จะเป็นถุงหิ้วพลาสติกนะคะ แต่อย่าลืมว่าแก้วพลาสติกที่เราดื่มกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำแก้วกาแฟอื่นใดอะถ้ามันเปียกอยู่ต้องไปทิ้งในถังภาชนะใส่อาหารเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ในส่วนขยะอันตรายนะคะ ที่เราสามารถทิ้งได้นะคะ จะเป็นเช่นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไอทีหรือถ่านไฟฉายอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นขยะติดเชื้อที่เราสามารถทิ้งได้เนอะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยนะครับพลาสเตอร์ปิดแผลหรืออุปกรณ์ทำแผลต่างๆเนี่ยก็จะเรียกว่าขยะติดเชื้อนะครับแต่ทางเราเนี่ยขอย้ำนะครับว่าทั้งขยะอันตรายแล้วก็ขยะติดเชื้อเนี่ยเราจะเตรียมถังขยะแบบพิเศษนะครับจะเป็นการเหยียบเพื่อเปิดเพื่อลดการสัมผัสนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับวิธีการแยกขยะเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แค่ใส่ใจเพิ่มอีกนิด แยกให้ถูกถัง มันจะช่วยทั้งตัวคุณและช่วยบริษัท ให้บริษัทเราเป็นบริษัทสีเขียว ที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมกันเถอะค่ะ